อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันเหรอ
ใช่
โอ้อันนี้อำเภออินบุรี
ได้ เนี่ยพอมันสะพานเสร็จเนี่ยตลาดอินบุรีเจ๊งหมดเลย คือมันไม่ไม่เมื่อก่อนมันต้องมารอไงรอท่าเรือรอโป๊ะข้ามกัน
ตรงไหน
พอมันมีสะพานเสร็จปั๊บมันกลายเป็นทางผ่านเลยความสำคัญของเมืองย่านธุรกิจการค้า
มันก็โดดวิ่งไปโน่นเลย
ใช่
มันมันวิ่งข้ามตลาดไปเลย
ถูกต้อง
เพราะแต่ก่อนมันมาทางเรือมันมัน
ใช่
มันมาขึ้นท่าใช่ไหมมันลงท่าขึ้นท่า
คือเมื่อก่อนมันมีโป๊ะอยู่ตรงโน้นมีท่าเรืออยู่ตรงโน้นความสำคัญมันอยู่ตรงโน้นนั่นแหละตลาดเรียบร้อยล้างเลย
อืม อืม มาจากทาง
จากสิบเนี่ยเหลือไม่ถึงหนึ่งอ่ะเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ทาง ถนนสายเอเชียตลาด
สะพานมาเจริญเยอะ
ใช่
อินบุรี
ใช่ สะพานเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ การสัญจรมันสะดวกแต่ว่าการค้ามันจะมีผล การตั้งชุมชน
มันกลายเป็นทางผ่านเนี่ยมันกลายเป็นเลยไปเลย
ใช่มันคนไม่ต้องมารออืม
เออมันมองข้ามไปเลยมันเลยข้ามไปเลย
อืม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะร้านอย่างนี้นะสุดยอด มาขายวันหนึ่งเออ
เออทำเลดีเลยแหละ เพราะว่าเป็นเป็นจุดค้าจุดขายเนาะ
คือคนเนี่ยมันมีความคิดมันมีความต้องการมีความอยากหิวข้าวก็ต้องกินเมื่อมันมารอมันยังไปไม่ได้มันก็ต้องกินตรงนี้ใช่ไหม
เออ
พักผ่อนตรงนี้จับจ่ายใช้สอยตรงนี้
กินน้ำเติมน้ำมันเติม
ถูกต้อง
ซื้อข้าวสารซื้อ
นั่นแหละ
ข้าวเปลือกซื้อเกลือซื้อปลาร้าอะไรก็ว่ากันไป
นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็ต้องมีคนนะเอาของมาขายเข้าใจไหมชาวบ้านเนี่ยเอาของมาขาย
อ่า พอมีคนซื้อก็จะเริ่มมีคนขายละมี demand ต้องมี
ใช่
supply ละ
นั่นแหละ market มันจะเกิดตรงนี้แหละนะการจับจ่าย
เพราะมันก็หุยมันเมืองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ตรงไหน
ไฟไหม้ทางซ้ายมือด้านหน้า
ตรงเนี้ยไม่ได้มานานแล้วอินบุรีเนี่ยน่าจะยี่สิบสามสิบปีแล้ว
หลังป้อมตำรวจ ผมเห็นมัน อืม
ตั้งแต่โน้นแล้วนะ
ผมมี connection ในเนี้ยหลาย พี่รู้เปล่าคนในตลาดอินบุรีเนี่ยรวยกว่าตลาดสิ
เออ สิงห์นะ
ใช่ที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
เพราะตลาดหุ้นคนในเนี่ยเถ้าแก่ในในในตลาดอินเนี่ยเห็นมีแค่นี้นะ แต่เงินในตลาดหุ้นอ่ะมากกว่า
สิงห์บุรีอีก
สิงห์บุรีเพราะคนที่นี่แล้วเบื้องลึกแล้วคือคนเล่นหุ้น
ในตัวเมืองสิงห์อีก อืม
เมื่อก่อนนะธนาคารที่นี่เยอะมากนะ
อันนี้เป็นสามล้อ
เออธนาคารนี่เยอะมาก
สามล้อไทยประดิษฐ์หรือเปล่าเนี่ย
เออ เนี่ยตอนนี้ธนาคารยุบไปหลายตอนตอนฟองสบู่ปีสี่ศูนย์
อินบุรี โอ้อันนี้ตัวตลาดนะนะตัว
เออเดี๋ยวฟังน้องก่อนเออเข้าใจเข้าใจเนี่ยธนาคารนี่ยุบไปเกือบเกินครึ่งอ่ะเหลือออมสินนะอันนี้กรุงไทยนะ
อันนี้คือตัวใจกลางเมือง
กรุงเทพเนี่ยยุบไปนะยุบไปนะกรุงศรียุบ เนี่ย กสิกรไทย ยุบไปแล้ว กสิกรไทยโอ้เข้าไปอยู่ใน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  ในห้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวเรือเจ้าพระยา
พี่รู้ป่ะเนี่ยธนาคารมันหายไปเยอะอ่อนธนาคารกรุงเทพอยู่นู่นเนี่ยเนี่ย
เทศอยู่
แต่บทนี่กสิกรไทยยุบไปแล้วนี่นี่
อืม
เออแล้วกรุงศรีตรงนู้น ยุบยุบยุบ แบงค์หลายแบงค์ยุบยุบไปเกินครึ่งปีสี่สิบเนี่ย เพราะที่นี่นะปล่อยสิ
ฟองสบู่
ฟังปล่อยสินเชื่อให้การเกี่ยวกับเรื่องหมู่บ้านจัดสรรไปเยอะ แล้วเสียหาย เข้าใจป่ะ
เออ
เออเสียหาย
ต้นหายก็อะไรหมด
นี่ข้างหน้านี่กรุงธนาคารกรุงศรีอยุธยานี่นี่นี่ข้างหน้านี่ซ้ายนี่
ต้นหายดอกก่อน
นี่ อาคารถูกเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วนะเดิมเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้นะนี่นี่ นี่นี่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นธนาคารใหญ่มาก
โอ้ไปไหน
ปล่อยเงินกู้ให้กับพวกหมู่บ้านจัดสรรไปโชคแล้วเสียหายยุบนี่กสิกรไทยเข้าไปอยู่ใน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 โลตัสแล้วย้ายอยู่ข้างนอกไม่ได้เข้าไปอยู่ในนู่นแล้วโลตัส
เพราะค่าใช้จ่ายสูง
ใช่นี่
เข้าไปดำเนินกิจการในห้างไปเลย
ถูกต้องอินบุรีเนี่ยผมว่ามี connection รู้จักกับพวกเถ้าแก่หลายคน ที่เป็นคนเล่นหุ้น เดิมอะตรงนี้นะเกี่ยวกับโรงไม้ล่องไม้มาล่องไม้ล่องเกลือล่องถ่านล่องข้าวใช่ไหมเส้นทางน้ำอะนะเออ
เออ
จึงมีเงินสะสมแล้วก็ปล่อยเงินกู้ก็เอาเงินแบงก์นี่นะมาปล่อยเงินกู้ ให้กับพวก
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
ชาวบ้านเออให้กับพวกชาวบ้าน ก็เลยทำให้มีเงินเยอะแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปเข้าตลาดหุ้นเล่นกองทุนเล่นอะไรเล่นทองคำเล่นอะไรเงี้ย
แยก บ้านพระนาม
อืม คนอินบุรีไม่ธรรมดานะโดยเฉพาะในย่านตลาดเนี่ยลูกหลานคนจีนเนี่ยเขามีหัวการค้ามีหัวธุรกิจระดับระดับโลกเหมือนกันนะ
เออ บ้านทองเอ็ด แล้วก็ถ่ายดีเหมือนกันนะ C อ่า C สามสิบ S
เออ
เรียมี่ C สามสิบ S
มันคือพี่เข้าใจไหม พี่เนี่ยมันเป็นเหมือน พี่เห็นไหมไอ้ไอ้คาวบอยตะวันตกอ่ะไอ้มือปืนอ่ะ
เออ เออ
เออ มันยิงปืนเก่งมันทุกอย่างมันเก่งหมดแล้ว พี่เนี่ยไม่ต้องเอาปืนแบบสมัยใหม่มาหรอกแม่น
อืม
คือมีประสบการณ์ไงในการใช้งานใช่ไหมมีประสบการณ์เยอะประสบการณ์สูงไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ปืนรุ่นใหม่หรืออะไรใหม่หรือว่ามือถืออะไรที่มันแบบรุ่นใหม่หรอกแต่ low-tech เราธรรมดาแต่ว่าความเชี่ยวชาญไงพี่ใช่ไหม ประสบการณ์ อุปกรณ์แค่ธรรมดาปืนลูกโม่ธรรมดานี่ก็ยิง ฆ่าศึกตายยิงคู่อริตายไปไม่รู้ยี่สิบคนแล้วกว่าจะเอาพี่ลงได้เนี่ยนะเข้าใจป่ะตอนนี้พี่เป็นสิงปืนคู่นะ
เหรอ
เออมือถือใช้ของอะไรนะเรียวมีใช่ไหมเรียวมี
เออยังมีอยู่
เรียวมีนะแล้วเรียวมีก็เจ๊งแล้วก็ซื้อเรียวมีมาตัวเดิมนั่นแหละ
เออ
เออมารุ่นเดิมสเปคไกลๆของเดิมนั่นแหละแต่พี่มี GoPro GoPro ที่ว่าเป็นงานจรยุทธ์เป็นไอ้ ถ้าพูดถึงแม่ลูกซองลูกปืนเป็นปืนลูกซองปืนลูกซองนะปืนลูกซองใช่ไหมย้อนยุคหน่อยนะเออ
งานเป็นงานทะลุทะลวง
แต่ตรงนี้ก็น่าจะออกสายเสียได้
ออกได้ไหมออกสายเอเชียได้เนี่ย
ได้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 
เอ้ยแต่เมื่อกี้มันบอกว่าไปเขื่อนเจ้าพระยาได้นี่ตรงนี้
ได้เนี่ยมันวิ่งไปถึงชัยนาทเลยเนี่ย
ใช่ปะ
เออ
ริมชนริมชนโอเคอ่ะ
เนี่ยริมชนเนี่ยเขาเป็นสวนอาหาร เออเนี่ยมีชื่อเสียงคนมากินกันเรื่อย
กลับ ตลาดสดสนามเป้าโอ้เขาออกรายการเหรอ
เออ เออทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะข้ามจากนู้นแทนขี้เกียจขับ
ขับไกลนะ
ยาว อ่าเดี๋ยวเราจะออกสายเอเชียกันทรสามสอง้
โอ ทะลุออกตรงนี้เลย
พี่ต้องจำไว้นะทรสามสองคือสายเอเชียพหลโยธินคือทางหลวงหมายเลขหนึ่งของประเทศ
ไอ้นั้นจำได้อยู่แล้ว
ทางหลวงหมายเลข
หนึ่งสองสามสี่เจ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนี่คืออะไรยี่สิบเอ็ดคือโน่นโน่นไอ
โน่นไปเพชรบูรณ์นู่น
เออเพชรบูรณ์นั่นแหละ
สระบุรีเพชรบูรณ์
อ่าใช่ แล้วก็ ทรสิบเอ็ดทรสิบเอ็ดนี่ก็คือเนี่ยจากเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีจากสายเอเชียนะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ไปตากฟ้าทรสิบเอ็ดวิ่งนู่นเลยอ่า
ที่ไปที่มันไปตากฟ้าไปแล้วน่ะ
นั่นแหละไปทางพิจิตรนี่แหละ
เออเออ
อืมไปทางพิจิตรตอนนี้ทำกำลังทำสี่เลนอยู่ใครอย่าวิ่งนะอันเนี้ยขอร้องเถอะ อีกหลายเดือนน่ะห้าหกเดือนน่ะกว่ามันจะทำกันเสร็จ
โอ้นี่ออกสายเอเชียแล้วข้างหน้า
มันกำลังทำสี่เลนอยู่
อืม เรามาจาก สิงห์บุรีอินบุรีอินบุรีเราเริ่มถ่ายตอนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าเมืองอินบุรี
นะครับไอ้กระเป๋า
มาจากทางสิงห์บุรี
กระเป๋าสะพายผมเอามือถือเอามาวาง
เฮ้ยระวังกิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้หลบหลบหน่อย
นี่
เผื่อมันไปแยงอะไรในใต้ท้องรถ วัดกำแพงหลวงพ่อโต๊ะตำบลท่างามอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี สิงห์บุรี สิงห์บุรีนะก็พูดออกเนอๆหน่อยนะแต่ไม่ไม่แต่ไม่เนอมากนะ
อืม
แต่จะออกเนอๆหน่อยนะมันจะมี
ก็มันติดสุพรรณไง
สำเนียงเนออยู่
เออใกล้สุพรรณ
นะ นะมันจะมีสำเนียงเหนืออยู่นะสิงห์บุรีอินบุรีเนี่ย
อ่า เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคนเข้าไปกินกันเยอะมากเลย
ที่ไหนร้านร้านไหน
มันเป็นร้านกินข้าวร้านข้าวแกงดังมาก
โอ
แต่ว่าเขาขายเครื่องสแตนเลส
้
มีของขายเครื่องสแตนเลส
เป็นก็คล้ายเป็นจุดพักรถคนมากินนะนะคนเดินทางไกลนะ
ถูกต้อง แล้วห้องน้ำเขามีนวัตกรรมพิเศษเขาใช้เขาใช้อ่าสแตนเลสในการทำห้องน้ำสุขภัณฑ์ต่างๆแล้วก็มีขายอยู่ข้างบนเป็นโชว์รูมสแตนเลสแล้วเขาก็จะมีที่กินข้าวอยู่ข้างล่าง
สะอาดสะอาด อ่าอ่า ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบหกพิษณุโลกสองร้อยสามสิบสอง
ตอนนี้ปิดตัวไปแล้ว
เมืองเก่าเวสาลีอินบุรี ยินดีต้อนรับสู่แหล่งท่องเที่ยวชัยนาทโอ้อันนี้มัน เข้าสู่เขตจังหวัดชัยนาทตรงนี้หรอ
ยังไม่ถึง เนี่ย
ไม่ไม่ไม่เขตเขตเขตพื้นที่สิ
ใกล้ใกล้ชัยนาท
เออ
เดี๋ยวก็จะเข้าไอ้สัพยาสัพยา
ชัยนาทสามสิบเจ็ดกิโลนครสวรรค์เท่าไหร่เจ็ดสิบเก้าป่ะ ดูไม่ชัด ผัดไทยอินบุรีอ๋อ
ตอนนี้บางจากนะหุ้นสุดยอดเลยเพราะว่าเขาเข้าเทคโอเวอร์เอสโซจำได้ไหม
วัดตากฟ้าพระอารามหลวงอะไรนะอ๋อไอ้บางจากเขาเรียกว่าเอสโซเลยไง
เออเออใช่และ
ต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานี่เอง
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวแบรนด์นี้จะจะเป็นแบรนด์ที่สูสี
สูสีกับปตทแล้ว
สูสีขึ้นมา คือเขาจะตอนนี้นะก็คืออันดับหนึ่งนี่คืออะไรพี่
ตากฟ้าชัยนาทนครสวรรค์ ฮะ
อันดับหนึ่งคือปตทใช่ไหม
อ่าปตทกำลังดังตัวเนี้ย
อ่าสถานีบริการน้ำมันนี่นะอันดับสองคือพีที
ใช่
อันดับสามเนี่ย กำลังชิงกัน ทีนี้มันก็เหมือนกับดีแท็กับทรูที่มันจะรวมกันเนี่ย นึกออกป่ะ
เออ
ทีนี้แบรนด์สองแบรนด์คืออีโซกับบางจากนี่ โดยบางจากเข้าซื้อเอสโซ นะ
อ่า
มันก็จะช่วงชิงเบอร์เบอร์สองกัน นะ แต่ไม่แน่ บางจากเนี่ยอาจจะขึ้นมาก็ได้นะ
มันก็พยายามเบียดขึ้นมาอยู่แล้ว
ครับ
ธุรกิจไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
ครับ
ไอ้คนที่อยู่เบอร์หนึ่งก็ต้องรักษาเบอร์หนึ่งไว้คนที่อยู่เบอร์สองก็
อ่าพี่ว่าปตทนี่มันเป็นเบอร์
ก็พอ